ษาไทยค่ะ เรื่องบทละครเห็นแก่ลูกนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่น้องจะทำแบบฝึกหัดนี้ได้ ครูแนะนำให้น้องๆไปอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะนะ และเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันจ้า โอเคค่ะ เพื่อน้องๆจะได้ตอบได้ถูกต้องมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่1นายล้ำพ้นโทษแล้วมาลงทุนค้าขายสิ่งใดคะ นะคะ นะนายล้ำนะคะ นายล้ำพ้นโทษแล้ว แป๊บนึงนะคะ นายล้ำพ้นโทษแล้วนะคะ มาลงทุนขายสิ่งใด แน่นอนค่ะ เขามาขายอะไรคะ มาขายฝิ่นค่ะ ต่อมาคำถามข้อที่2ค่ะ แม่ละออเป็นลูกที่แท้จริงของผู้ใดคะ แม่ละออเป็นลูกของนายล้ำนะคะ หรือทิพเดชะนะคะ ทิพเดชะนะ นายล้ำทิพเดชะ และก็แม่นวลนั่นเองค่ะ ข้อที่3ค่ะ นายล้ำมาหาพญาภักดีนฤนาถด้วยเหตุผลใด แน่นอนเขามาเพื่อที่จะมาบอกความจริงกับแม่ละออเพื่อหวังพึ่งพิงลูกสาวนั่นเองค่ะ ข้อที่4ไอ้คำนั่งเฝ้านายล้ำไม่ไปไหนเพราะเหตุใด เพราะว่าท่าทางและการแต่งตัวของนายล้ำมันไม่น่าไว้วางใจเลย ข้อที่5ค่ะ พญาภักดีนฤนาถกล่าวว่า แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ หมายถึงเหตุการณ์ใด ก็คือคำว่าหมาหัวเน่านั้นทีเนี้ยค่ะ ก็จะหมายถึงว่า สังคมจะรังเกียจไม่มีใครเขาอยากคบค้ากับคนที่มีพ่อเป็นคนขี้คุกนั่นเอง ข้อ6 ฮ่าฮ่าเคาะดีจริง ตกรกสิ คำว่าตกรกหมายถึงอะไร นะ เอาใหม่นะ ตกกระรกนะ ข้อที่6นะ ฮ่าฮ่าเคาะดีจริง ตกกระรกสิ ตกกระรกหมายถึงสิ่งใด ก็มาจากคำว่าตกนรกนั่นแหละค่ะ เป็นคำอุทาน ต่อไปข้อที่7นายล้ำเปลี่ยนใจไม่อยากบอกความจริงแก่แม่ละออเพราะเหตุใด เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาหรือแม่ละออเนี่ยวาดภาพว่าพ่อเขาเป็นคนที่ ดี ข้อที่8ค่ะ ข้อใดมิใช่ข้อคิดที่อยู่ในเรื่องเห็นแก่ลูก นะ ไม่ใช่ข้อคิดนะในเรื่องเห็นแก่ลูก ความรักอันมั่นคงของหนุ่มสาวนั่นเองค่ะ ความรักอันมั่นคงของหนุ่มสาวนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่9กัน พญาภักดีนฤนาถนึกอะไรขึ้นมาออกเดินไปที่โต๊ะเขียนหนังสือ หยิบรูปแม่ละออทั้งกรอบด้วยส่งให้นายล้ำ พญาภักดีทำเช่นนี้มีจุดประสงค์อะไรแฝงอยู่นะ เขาต้องการสื่อบอกว่านะคะเขาเลี้ยงดูถูกไหมนะคะเลี้ยงดูแม่ละออเนี่ยที่เป็นลูกสาวบุญธรรมเนี่ยนะคะเขาต้องการสื่อว่าพระยาภักดีเนี่ยนะคะเขาดูแม่ละอออย่างดีอยู่แล้ว ข้อ 10 ข้อใดไม่มีคำซ้อน อันนี้ก็จะมีหลักภาษาเข้ามาแทรกด้วยนะ คำตอบนะคะ เอาเถอะอย่าวิตกเลยแม่ละออเนี่ยฉันคงรักถนอมเหมือนอย่างเดิม นะโอเค อันนี้นะ ก็คือไม่มีคำซ้อนยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นคำซ้อนนะนี่ไง คำว่า ข้อ 3 แล้วกันเดี๋ยวครูดูที่ข้อ 3 ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อนคุณพ่อคะช่วยพูดจาชวนคุณอาไปรดน้ำดิฉันหน่อยนะคะคำว่าพูดกับคำว่าจา นี่ เป็นคำซ้อนนะคะซ้อน เพื่อความหมายเหมือนกัน ส่วนข้อ 11 ค่ะ เรื่องเห็นแก่ลูกเป็นวรรณกรรมประเภทใด นะคะ ชื่อบทก็บอกอยู่แล้วเป็นบทละครพูดนะคะเรื่องเห็นแก่ลูกนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 12 ค่ะน้องๆ 12 นะ ข้อใดไม่ใช่นามปากกาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะท่านมีนามปากกามากมายเลยและคำ อันไหนที่ไม่ใช่นามปากกาของท่าน ไม่ใช่นามปากกาของท่านคือครูเทพค่ะ ข้อที่ 13 ค่ะ ข้อใดคือแก่นของเรื่องที่ผู้ประพันธ์แสดงผ่านตัวละครนายล้ำเรื่องเห็นแก่ลูก นะคะก็คือว่า นายล้ำเนี่ยเห็นแก่ลูกนะเพราะเกิดมโนสำนึกที่เห็นลูกเทิดทูนพ่อจึงละทิ้งความเห็นแก่ตัวนั่นเองค่ะ เพราะว่าแม่ละออเห็นเทิดทูนพ่อว่าพ่อเป็นคนดีนะตอนแรกเขาจะมาหวังพึ่งพิงลูกถูกไหมสุดท้ายก็ยอมในความดีของแม่ ละออนั่นเอง ข้อที่ 14 ข้อใดกล่าวถึงเห็นแก่ลูกไม่ถูกต้อง เรามาดูข้อ 2 กัน เป็นบทละครพูดที่พระราชนิพนธ์ใช้นามปากกาคำว่าอัศวพาหุ อันนี้ไม่ได้ใช้นามปากกานี้นะคะ ส่วนข้อที่ 15 เหตุใดพระยาภักดีจึงรับเลี้ยงดูแม่ละอออยู่ เหตุใดนะคะพระยาภักดีจึงรับเลี้ยงดูแม่ละออลูกนายล้ำกับแม่นวล แน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ พระยาภักดีเนี่ยรักแม่นวลอย่างจริงใจ นะคะ และข้อที่16ค่ะ ข้อใดมีบุรุษสรรพนามมากที่สุดนะคะ ครูขอเฉลยแล้วกันนะ ข้อที่4ค่ะ เจ้าคุณขอรับใต้เท้าพูดถูกเด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อของพ่อเขา ผมเพิ่งรู้ความจริงเดี๋ยวนี้นี่เองนะคะ ก็ มีคำว่าอะไรบ้างที่เป็นคำบุรุษสรรพนามนะ คำว่าเจ้าคุณ ใต้เท้า ผม นะคะ เขานะ ประมาณนี้ นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่17ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่มีใครปรารถนาอีนาง อีนางหมายถึงข้อใดนะที่นี้คำว่าอีนางนะคะหมายถึงความเอาใจใส่ นะคะ เอาใจช่วยดูแลเหลียวแลค่ะ นะ และข้อที่18ค่ะ ทั้งหมดจะมี20ข้อนะคะก่อนอื่นคุณแนะนำให้น้องไปอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะถือเป็นการทบทวนแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดตรงนี้ทีหลังนะน้องๆจะตอบคำถามได้มากขึ้นและไม่งงด้วย ข้อที่18ค่ะยังเป็นหลักภาษาอยู่นะ ข้อใดมีคำซ้อนคำผสมคำสนธิ ตอบข้อ3ค่ะ คนอื่น ที่เคยติดคุกแล้วจะมาเที่ยวลอยหน้าสมาคมอยู่ในหมู่ผู้ลากมากดีมีถมไปไม่ใช่หรือ แน่นอนอ่ะนะคำว่าอะไร คำว่าลอยหน้าเนี่ยค่ะลอยหน้าเป็นคำผสมนะคะ สมาคมเป็นคำสนธิ ผู้ลากมากดีค่ะคือคำซ้อนนั่นเองค่ะนะ ต่อไปข้อที่19พฤติกรรมของนายล้ำที่ทำกับจีนกิม จีนเง็กตรงกับสำนวนไหน นะคะสำนวนในข้อใดโยนกรองนะคะโยนกรองนะ ต่อไปจ้ะ น้ำเหลืองๆไม่มีหรือครับมันค่อยชื่นอกชื่นใจ หน่อยนึงข้อความนี้ใช้โวหารอะไร ก็คือ น้ำเหลืองๆไม่มีหรือครับมันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อย นะคะข้อความนี้ใช้โวหารอย่างไรนะคะ ก็ เป็นลักษณะของการ นะ เป็นลักษณะของการแบบ เป็น คำถามเนาะ นะคะ เชิงวรรณศิลป์นะ โอเค